โย่ ไป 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 โย่ โย่ โย่
ไม่วิ่งตาย
โอ้ เมลอน เมลอน เมลอนเอ้ย โอ้ โอ้ เมลอน เมลอน เมลอนเอ้ย
โอ้
เอ้ย เมลอน เมลอน เมลอนเอ้ย
เพลงอะไรเรา
เมลอน เมลอน เมลอนเอ้ย
หรอย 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 เต้นมา
เมลอน เมลอน
ไปข้างหน้ามั่ง ไปข้างหน้ามั่ง ข้างหน้ามั่ง
โอ้ หลงรักเธอเข้าแล้ว แม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ ให้เธอเยอะกว่า
เต้นเลย เต้นเลย เต้นเลย
พี่น้อง เมื่อจ้า
เริ่มรุ่นเลย
ไม่ได้ ใจ
หรอย หรอย หรอย
ยายี
หรอย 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 ร้องหรอยมา เต้นหรอยมา
โอ้
ไป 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 ไป
ไปละมึง กูไม่ไปละ
โอ้ย เมลอน เมลอนเลย เมลอน
ไม่เอา ไม่เอา เมลอน ไม่เอาเมลอน แต่งจริงก็ได้ แต่งจริง
แล้วไหนเห็นร้องเม็ดเดียวเห็นพันพรือ
หอบ เดี๋ยวๆ มัน
หันใคร
ลมขึ้น ลมขึ้น
แก่มากอย่าเออมึงปีนี้
แก่ไหน
มายืนนี่
ใครแก่ล่ะ
เดี๋ยวต่อไปให้นักร้องคนอื่นขึ้นมา
ฮะ
นะครับ